ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวไปลอยกลางฟ้าอยู่ถึงสี่ดวงด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่ดาวพุธนะดาวราหูดาวเกตและดาวมฤตยู เป็นสัปดาห์แห่งการศึกษาภาคเพียรหาวิชาความรู้ใส่ตัว เป็นสัปดาห์แห่งวิชาการเป็นสัปดาห์แห่งการติดต่อประสานงานต่างๆมากมายแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่มีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ สัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์ถือว่าโอเคเป็นหนึ่งวันที่สบายๆชิลๆพอเข้าไปอังคารพุธสองวันนี้ไม่ดี อังคารและพุธเป็นสองวันแห่งอุปสรรค อังคารและพุธจะทำให้คุณมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย วันอังคารและพุธเป็นวันแห่งความขัดแย้งปากเสียงขับรถขับราต้องระวังด้วยนะครับจะมาเอ่องานเยอะนะครับแล้วก็จุกจิกแก้ปัญหาเยอะอีกครั้งหนึ่งก็คือวันพฤหัสต่อไปถึงวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นั่นแหละถึงจะขยับดีขึ้นฉะนั้นชาวกรกฎสังเกตว่าตัวของคุณเองนั้นสัปดาห์หน้าค่อนข้างจุกจิกไม่น้อยนะครับหลายๆวันติดกันเลยอังคารพุธพฤหัสก็ไปดูให้ดีเถอะมันจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเข้ามาให้เราได้อารมณ์เสียไม่น้อยอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ดีซินแสหมิงมองเห็นว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น นะครับดาวอีกสองดวงที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณนั่นก็คือดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับเป็นสัปดาห์แห่งการศึกษาวิชาความรู้จริงๆเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนที่เก้าได้ธรรมเกณฑ์หมายถึงโชคดีบุญวาสนาต่างๆอุ้มสมหรือว่าได้เจอคนที่ดีเข้ามาทำให้ชะตาชีวิตเรานั้นได้เปิดกว้างหลายสิ่งหลายอย่างมากยิ่งขึ้นนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นก็ดาวเสาร์เล็งลัคนาของคุณอยู่ต่อก่อนหน้านี้มันมีเสาร์มีศุกร์มีอังคารเล็งอยู่ตอนนี้ดาวมันทยอยย้ายไปแล้วก็จะเหลือแต่ดาวเสาร์ที่ยังทับลัคนาของคุณอยู่ดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีนะครับแต่ว่ามาเล็งลัคนาก็เป็นพินทุบาทหรือดวงแตกด้วยในส่วนที่ดีก็หมายความว่าน่าจะมีใครมาชอบพอมาถูกใจกับคุณ มาถูกใจแล้วก็คุณเองก็อาจจะถูกใจเขาก็ได้แต่ก็ดูให้ดีนะครับมันก็หมิ่นเหม่นะต้องบอกกันตรงๆตรงเนี้ยนะครับบอกกันให้ชัดเจนคือคนที่มาชอบคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยเช่นเขาอาจจะ เอ่อคุณอาจจะไปเจอใครคนหนึ่งที่คุณรู้สึกดีมากแต่เขามีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบคุณคุณเองก็รู้สึกดีกับเขา แต่ว่าก็กลัวๆกล้าๆกลัวๆอะไรของคุณทำนองนี้นะครับนั่นก็คือดาวที่มันส่งผลกับชาวลัคนากรกฎแต่เอาเป็นว่าตามดวงแล้วเนี่ยผมดูแล้วน่าจะมีความรักหรือมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาชอบพอหรือมาถูกใจกันหรือถ้าเกิดคุณชอบพอและถูกใจใครก็ตามนะครับโอกาสที่สัมพันธภาพจะดำเนินไปด้านนั้นมีสูงแต่ก็บอกแล้วนะดูให้ดีมันมีทั้งคนโสดคนไม่โสดไอ้คนโสดเข้ามาเราก็ไม่ชอบไอ้ที่เราไปชอบมันก็ status มันก็ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันวนๆก็อยู่อย่างเงี้ยครับสัปดาห์หน้าลองดูก็แล้วกันโชคดีครับ ส่วนการเงินสัปดาห์หน้านี้ใช้จ่ายแม่งทั้งอาทิตย์อ่ะไม่ต้องอะไรเยอะเลยรายจ่ายจุกจิกเยอะแต่แต่ รายรับก็เยอะเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่กับพฤหัสไม่ได้จ่ายอย่างเดียวหรอกรายรับก็มีตลอดเพียงแต่ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปโชคดีนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี